ใหม่
อืม
นิ่มไปหน่อยหนึ่ง ฟังเลยว่าพอมากกว่าฟัง บอก
อืม
อีกเลย ลองครับคุณดู ลองดู กี่ลูกจ้าพี่ ลูกเดียวนะ สามโลสาม
สามโลสามเจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทครับ
แกะเลยนะจ๊ะ
สแกนได้เลยป่ะ
ได้เลยครับพี่ เท่าไหร่นะรถ
เจ็ดร้อยยี่สิบหกบาท เจ็ดสองหกนะ
ลดไหมลดได้จ้าเลย ถึงบ้าง
โอ้โหสวยจัง อ่ะเข้าละเสียงดังกระเด็ดกระเด็ดอ่ะอืม
ค่ะเข้าแล้วจ้า
โอ้ปูสวยจัง อืมครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่ ไม่ได้แล้วบอล
วันแล้ววันเล่าปีเก่าปีใหม่
บูเลยเนี่ย
อ่า
เน็ตมันว่าไงวะ
หมอนทองร้านเฮียรักครับ กับบรรยากาศ ทุเรียนระยองคัดเกรด
เอาพูดมาเลยพูดดู พูดแพ็กอ่ะ อันนี้เสร็จเรา
อืม
มาแล้ว
ละละ
เอาพูดหนึ่งรถ
น่ะลูก อ่า
เอามาเลยเอามาแทนเลยเอาไหนมาห่อเลยอ่ะ ห่อเลย
ไม่ดีเปลี่ยนให้ อืม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อ่า เรา ได้ไกลก็หากันได้
อืม
เฮ้ย แค่เดี๋ยวค่าที่ค่อยเอานะ โอเคไม่เอาโอเคขอบคุณวันนี้ไม่เสียบนะ โอเควันนี้ไม่เอาค่าที่นะครับเจ้าของที่มา
อืม
ลูกชายเจ้าของที่
อืม เปลือกบางจัง
บางมาก
เปลือกบาง ลูกขนาดกำลังกินครับสองโลครึ่ง ดูเปลือกดูเปลือกอืม
ค่ะ มีจ้า
เสียงสวรรค์ละ
จ้า
เสียงสวรรค์
ยัง
เดี๋ยวดูดูนะครับถ่ายรูปหนะครับถ่ายรูปนะครับดูนะครับหนึ่งสอง อืมเปลือกบางมากครับนี่ครับอืมสุดยอดครับเฮียรักครับ กับบรรยากาศร้านทุเรียนหมอนทองระยองมาแล้วครับลูกค้ามาเรื่อยๆครับ
เป็นลูกก็จะได้หลายภูหน่อย
ไม่แบบเนี้ย
แบบก็ดีครับแกะใหม่ๆนี่เดี๋ยวจ้ะ
แบบนั้นก็สำหรับคน
เหมือนกันครับไปนั้นแบ่ง
ทานน้อย
สำหรับคนทานน้อยไม่อ้วนมาก
เอาไม่เยอะ
อ้วนพอประมาณ
เฮียเก็บคนเดียวไม่ได้มีอยู่ไม่นานหมดแล้วเอางั้นเหรอ
โอ้ยตายเลยครับ
อ้วนพอประมาณพี่
เออใช่
วันพอ
ใช่ครับ
วันละนิดวันละหน่อย
แต่ถ้าพี่กินแล้วติดใจนะ
รู้แล้ว
อือหือ
เอาสามภูด้วยนะพี่
สามสอง
โอเคพี่
สอง
ไปรู้ใส่ถุง
พี่หยิบมาเลยจ้ะเดี๋ยวหนูใส่ถุงให้นะคะ จ้า
อันนี้ก็
ครับร้อยเจ็ดกับร้อยแปด
แบ่งขาย
สแกนได้ไหมอ่ะ
สแกนได้พี่
อืม
สวยมากเลย
สวย
การกินสามโลครึ่งอ่ะ แกะเลยนะจ๊ะ
สามโลครึ่งเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท
ไปเลย
โลเท่าไหร่อะคะตอนนี้ สองร้อยยี่สิบบาท
ของระยองสองร้อยยี่สิบบาท มา
อือหือภูใหญ่จัง ใหญ่โตมโหฬาร
มา วัดทู
โอนโอน แกนนั่นน่ะ ไหนวะอ๋อ
อือหือ
อืม
อืมเหลือง
โอ้ย
เฮ้
อร่ามเลย
มี
โอ้โห
ไอ เออ
โชว์อย่างกระดังแบบเลยครับทุเรียน อ๋อเฮียจะถ่ายรูปหน่อยเอาเฮียเขาจะถ่ายรูปนั่นนั่น
เท่าไหร่เนาะ
ถ่ายรูปไหมมาปัง
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบครับ
โน่นเฮียเขาจะถ่ายด้วยนะ
มาปังถ่ายรูปหน่อย
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท เจ็ดเจ็ดศูนย์
อืม สวย
ถ่ายลงอะไรลงเพจเหรอคะ
ครับ
เออ
แล้วก็ YouTube ช่องอะไรนะ
แบกพุงไปเที่ยวครับ
เดี๋ยวผมไปเที่ยวครับอู้กล้องดีจังมาปัง
เท่าไหร่นะพี่
แบกพุงไปเที่ยว
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แบกพุง
ไปเที่ยว
ครับ สวยมากเลย
อ่า คิว ซี แล้วครับวันนี้บอกเลยว่าเนื้อนี่สุดๆจริงๆ
นี่
จริงวันนี้กินไปแล้วบอกเลยว่าติดใจแน่นอน
ดูดูดูมาปางกล้องมาปาง
อืม มาปังเออมาปังเอาไปลงแล้ว
อ่าหมายยาง
ไม่ใช่
กล้องสวยงามครับ
กล้องเขาสวยมากเลย โทรศัพท์เครื่องนี้เขาเก็บได้
<laughs>
อืม
ดูเดี๋ยวโหของคุณพี่ได้ไปนะดูเดี๋ยว อือหือดู
โอ้ถ่ายอย่างนี้ต้องคิดค่าลิขสิทธิ์แล้วเนี่ย
เออ
ทุกชักทุกชักทุกชัก
ฮะ ค่าลิขสิทธิ์
อืม
คาริกสิทธิ์ทุเรียน
คิดค่าลิขสิทธิ์เนี่ย นี่ขายถึงเดือนไหนพี่
ก็เรื่อยๆครับพี่
หมดหมดเดือนไหนอ่ะ
จนกว่าจะหมดนะ
ครับจนกว่าจะหมดบอกไม่ถูกเลยพี่ว่าถึงเดือนไหนบางทีก็ตลอดปีก็มี
เออ
เอาจริงทุเรียนมันมีตลอดปีแต่แต่
มันหายาก
วันหาได้หรือเปล่าเอออ๋อ
ใช่ครับ มาดูภูนี้นะครับ
นี่
ดูภูนี้นะครับวันทู ชี
โอ้
เป็นไงเฮีย
ครับ
สุดยอด
ถูกใจครับอืม
ไปตามไปกินที่บ้านมา
โอเค
นี
จัด่ไป
ใจแน่นอนครับ